สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่อ่อนข้อชมพู่ อารยาฟาดกลับบ้านเราสะดวกแบบนี้แม้จะเป็นครอบครัวทายาทหมื่นล้านและซุปเปอร์สตาร์ดังแค่ไหนแต่เจ้าตัวก็เลี้ยงลูกชายฝาแฝดน้องสายฟ้าและน้องพายุแบบติดดินและปล่อยให้เรียนรู้ตัวเองมากๆจนแฟนๆอดชื่นชมไม่ได้แต่ล่าสุดจู่ๆก็มีดราม่าให้คุณแม่ซุปตาร์ต้องเวียนหัวอีกแล้วสำหรับกรณีที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปตั้งกระทู้ในพันทิปในทำนองติงว่าเจ้าตัวเลี้ยงลูกปล่อยปละละเลยเกินไปหรือเปล่าโดยมีชื่อกระทู้ว่าการเลี้ยงลูกของชมพู่ อารยาถือว่าปล่อยเกินไปไหมคะซึ่งต้นเหตุของเรื่องนี้ก็มาจากภาพที่น้องสายฟ้าและน้องพายุกำลังกินน้ำจากก๊อกน้ำที่ติดอยู่บริเวณสวนโดยตรงและบางช็อตน้องๆก็อมน้ำและเลียก๊อกน้ำแถมยังให้เล่นดินเล่นก้อนหินเล่นแปรงขัดพื้นจนมองว่าสาวชมพู่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขอนามัยของลูกชายมากเกินไปหรือเปล่าและการเลี้ยงลูกแบบนี้ดีหรือไม่ภายหลังกระทู้ดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือไม่เห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้เพราะมองว่าการเลี้ยงลูกนั้นเป็นสไตล์ใครสไตล์มันจะเลี้ยงยังไงก็เป็นเรื่องของเขาเขาสะดวกแบบนี้อีกทั้งยังมองว่าการเล่นดินเล่นหินนั้นเป็นเรื่องปกติบางครั้งอนามัยไปก็ไม่ดีหรือสกปรกมากไปก็ไม่ดีเด็กควรมีภูมิคุ้มกันบ้างถ้ามันไม่ได้ผิดไปจากสิ่งที่หมอแนะนำหรือมีอันตรายถึงชีวิตเราก็ไม่ควรไปยุ่งเรื่องการเลี้ยงของเขาและเชื่อว่าหลายบ้านก็ไม่ได้ห้ามทำถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนล่าสุดสาวชมพู่ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยโดยได้เผยถึงความรู้สึกหลังจากกลับจากภารกิจเมืองคานว่าเป็นปีที่ทำงานแล้วมีความสุขที่สุดถ้าพูดถึงในโซเชียลก็อ่านแต่ใน IG ก็โอเคไม่รู้เป็นกบในกลาหรือเปล่าแต่เราก็มีความสุขดีตนมองว่าคานมีความหมายมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับทุกปีเหมือนเราได้กลับไปทุกครั้งก็จะเห็นว่าเราเติบโตยังไงทริปนี้มีลูกๆไปด้วยก็มีความสุขถ้าแม้จะเข้าใจที่เห็นลูกอยู่ในสายตาตลอดได้กลับมานอนกับเขาลูกมาอยู่ตรงนี้กับเราก็ฟินเหมือนไปพักผ่อนส่วนพี่น็อตก็ไม่มีอะไรให้ทำมากก็ไม่ใช่สนามของแกพูดตรงๆวันๆก็แอบถ่ายรูปส่วนที่เขาชมว่าสวยคือต่อหน้าไม่ค่อยพูดไปโชว์ใน IG แทนโดยเจ้าตัวยังตอบประเด็นที่มีคนมองว่ารักลูกไม่เท่ากันด้วยว่าคือส่วนตัวเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วทุกคนก็ทราบสไตล์ของเราแต่ว่าถ้าคุณรักเด็กตนคิดว่าคุณไม่ควรคือถ้าวันหนึ่งเขาเกิดอ่านหนังสือได้หรือทำความเข้าใจกับอะไรได้ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไหมมันบ้านใครบ้านมันแต่ว่าในฐานะของคนที่ใช้โซเชียลตนมองว่าถ้าคุณคิดว่าคุณรักเด็กเอ็นดูเด็กนึกถึงวันที่เขาโตพอที่จะอ่านคอมเมนต์ได้อย่างนี้ดีกว่าตนมองว่ามันเป็นเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียมากกว่าถามว่าชินไหมคือเราไม่ได้รับมาเป็นอารมณ์แล้วก็เข้าใจว่าเราไม่ได้โดนคนเดียวบ้านอื่นก็โดนสำคัญที่สุดคือในบ้านเราต้องแข็งแรงซึ่งตรงนี้ตนไม่สงสัยเพราะเราก็ทุ่มเทเต็มที่เท่าที่เราทำได้และคิดว่ามันก็คงได้เลือดแม่ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ